สวัสดีครับท่านครับ
อ๋อสวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวิทยาบุศรีครับนายอำเภอบ้านธิครับ วันนี้ก็นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของไอรักบ้านธิปีสองนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศแห่งความรักในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ก็มีคู่บ่าวสาวที่มาคู่จดทะเบียนสมรสก็เยอะนะครับ วันนี้แล้วก็หัวหน้าส่วนทุกท่านหลายท่านที่มาวันนี้ก็ดูมีความสุขนะครับ ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเนื่องจากเป็นวันแห่งความรักครับ เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ
อิ่มรักกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้ครับเชิญครับ
ครับผม เชิญครับเชิญครับ
ครับเชิญท่านพาไปเลยครับผมมาเลยครับ
ครับ เชิญท่านท่องเที่ยวท่านท่องเที่ยวเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย นี่เป็นอันนี้เป็นคู่รักครับที่เราที่มาจดทะเบียนสมรสวันนี้ครับ เราเสริมภาพได้เลยครับ ดู ว่าดูไม่มีความสุขหรือเปล่าในวันนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ครับเชิญนะครับเชิญเลยครับ
บรรยากาศวันนี้ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ
เชิญเลยครับอันนี้เป็นคู่รักคู่คู่สมรสที่จะมาจดทะเบียนในวันนี้ครับ
บรรยากาศวันนี้เรียกได้ว่ามีความสุขนะฮะแล้วก็ เต็มอิ่มไปด้วยความอบอุ่นเนาะท่านนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของไอรักบ้านธิปีสองค่ะ
นะครับ ครับวันนี้นั่งอยู่แถวหน้าเป็นหัวหน้าห้องเลยนะฮะวันนี้ครับ
ค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นตัวแทนเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ กว่าจะมาถึงตรงนี้เนาะชีวิตคู่เนาะนะครับ บรรยากาศนะครับ เอาละครับ ครับผมอ่ะก่อน ปิดเบรกนี้ทิ้งท้ายกันด้วยครับ
ก็ฝากไอรักบ้านธินะครับในส่วนของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับของอำเภอบ้านธิเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวในปีต่อไปหรือในห้วงต่อไปนะครับที่วันที่จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนอำเภอบ้านธิอีกครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ท่านผอ.ท่องเที่ยวและการกีฬาครับ
ครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขอฝากอำเภอบ้านธิด้วยนะครับซึ่งเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมมีความสวยงามนะครับแล้วก็ปีหน้าก็พบกันใหม่ในไอรักบ้านธิปีสามครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมครับ